สวัสดีครับ และตอนนี้ก็อยู่กับพวกเราในรายการ
ครับลูก Let Mom Cook วันนี้คิวใคร
ครับ วันนี้เป็นคิวหนูอีกแล้ว
โอเค
เรียกว่าเป็น อีกหนึ่งเมนูประจำบ้านเราได้ไหมเพราะว่าถือว่าทำบ่อยเนาะ
ใช่ บ่อยบ่อย
เป็นเมนูที่ ทำทีเนี่ยกินได้ทั้งวัน
อืม
ง่ายเพราะว่ามันเดินตักเอาได้เลย ครบจบในหนึ่งชาม
ครับ ทำรอบเดียวกินได้ทั้งวัน
ทำรอบเดียวกินได้ทั้งวันเต็มที่คือตักใส่ถ้วยเอาเข้าเวฟให้มันร้อนนิดหนึ่ง
เออ โอเค
แล้วก็เป็นเมนูที่เรียกว่าความสร้างสรรค์เนี่ยไร้ขีดจำกัดเลยเพราะว่าอยากใส่อะไรก็ใส่เพราะที่เห็นเดี๋ยวที่เห็นวัตถุดิบของหนูเนี่ยคือมั่ว
ครับ
อยากใส่อะไรก็ใส่
อืม
นะเมนูวันนี้ก็คือ ข้าวอบ
ครับผม
ปกติก็จะเรียกแค่นี้นะข้าวอบ
อืม
แล้วแต่ว่าวันนั้นจะใส่อะไรอย่างวันเนี้ยมีใส่กุนเชียงหนูก็จะเรียกว่าข้าวอบกุนเชียง
อืม
แค่นั้นเลยโอเคเดี๋ยวไปดูวัตถุดิบกันก่อนดีกว่านะ
ไปเลยไป
ครับก็มาดูกันที่วัตถุดิบนะครับ วันนี้ที่หนูจะใช้ก็จะมีนี่ไล่ทีละอย่างเลย
อ้าว
อันนี้เป็นถั่วดำนะแช่น้ำเอาไว้ก่อน
ครับลูก ครับ
แล้วก็อันนี้เป็นถั่วแดงแช่น้ำเอาไว้ก่อนสักแบบ
ครับ
2-3 ชั่วโมงนานกว่านั้นก็ได้มันจะได้ต้มเสร็จเร็ว อันนี้เป็นเห็ดหอมแห้งเดี๋ยวเราจะเอามาหั่นแล้วก็ใส่
ครับ
อันนี้เป็นแครอทหั่นเต๋า
จ้า
ใหญ่หน่อยนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันหายหมด
จ้าลูก
อันนี้ก็เป็นข้าวโพดเป็นข้าวโพดแช่แข็งจากแมคโครทั่วๆไปเลย
ข้าวโพด <chuckles>
ก็อันนี้กระเทียมแล้วก็นี่คือ
เม็ดแปะก๊วย
เม็ดแปะก๊วย มันเหลือจากทำขนมคราวที่แล้วก็เลยเอามาใช้
ครับ
ทุกอย่างคือเรียกว่าเป็นเหมือนผักที่ใส่
อืม
บอกก่อนว่าใครไม่มีหรือไม่ชอบอันไหนไม่ต้องใส่
ครับ
ใครชอบอะไรใส่เพิ่มเข้าไปได้เลยไม่มีแบบ ข้อจำกัดเลย
มีอะไรก็ใส่เพราะคราวที่แล้วหนูยังเอาเผือกใส่อะ
มีอะไรก็ใส่ ใช่คราวที่แล้วตั้งใจทำเป็นข้าวอบเผือกไง
ข้าวอบเผือก อืม
อ่ะส่วน เนื้อสัตว์ของเราวันนี้มี กุนเชียง
อืม
กับ ไส้กรอกเพราะว่าอันนี้มันน่าจะลดราคาแล้วก็เลยซื้อมาพอดี
ครับ ก็มันมีอยู่ในตู้
ส่วนกุนเชียงก็มีอยู่ในตู้อยู่แล้ว
ครับ
ก็นี่แหละบางคนจริงๆอ่ะถ้าเป็นส่วนตัวหนูชอบใส่พวก หมูสามชั้นสไลด์
อ๋อ
แต่พอดีไม่ได้ไปแมคโครก็เลยไม่ได้ซื้อมา
ก็ ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรโอเคเดี๋ยวไปเริ่มทำกันก่อนเลยแล้วกันนะ
ครับ
ครับแล้วก็หนูก็จะมาเริ่มที่การต้มถั่วกันก่อนนะเพราะว่ามันค่อนข้างจะใช้เวลา
ครับ
แต่อย่างที่บอกอะถ้าเราแช่ไว้นานมันก็จะเปื่อยเร็ว
ครับ
นี่ก็ใส่ลงไปเลยอันนี้น้ำร้อนใส่เกลือลงไปนิดหน่อยแค่นั้นเลยไม่มีอะไร
อืม
แล้วก็จะไปทำขั้นต่อไปกัน ต่อไปหนูจะ หั่นกระเทียมก่อน จริงอย่างอื่นก็ต้องหั่นนะแต่ว่าพอดี หั่นเอาไว้หมดแล้ว
ครับ
เพราะว่าตื่นสายไม่ได้จัดการเอาไว้ให้โอเคกระเทียม หนูจะหั่นอย่างนี้นะหั่นเป็น แว่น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 อย่างเงี้ย เพราะว่าเวลากินนะมันจะได้รู้สึกถึงกระเทียม
ใช่ เพราะถ้าเราไปสับหมดแล้วหากระเทียมไม่เจอเลย
อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบเลยสมมติว่าบางคนเนี่ยไม่ชอบแบบ แค่ชอบความหอมหอมของกระเทียมอ่ะจะใส่น้อยกว่านี้ก็ได้แล้วก็ใช้วิธีสับเอามันจะได้ไม่เห็น
อืม
เป็นเนื้อแต่พอดีว่าหนูอะชอบกินกระเทียม
เออเหมือนกันเลยว่ะ
ก็เลยซอยเป็นอย่างนี้ดีกว่าอย่างน้อยเนี่ยเชื่อไหมใส่ขนาดเนี้ย พอหุงข้าวออกมานะแทบมองไม่เห็น
จริง หอมแดงอีกอย่างนะ เวลาใส่ลงไปอ่ะหายหมด
ใช่ อันนี้จริงๆบางครั้งหนูก็ใส่หอมแดงลงไปด้วยนะแต่ว่าพอดีมันไม่มีที่แม่ปอกเอาไว้ให้ไงก็เลยขี้เกียจปอกแล้ว
อืม เพราะว่า
เป็นอาหารที่หนูเรียกว่าอยากใส่อะไรก็ใส่อย่างแท้จริง
ใช่
ลองทำมาหลายอย่างแล้วแต่อันนี้ไอ้ถ้ามดในความรู้สึกส่วนตัวเลยนะ
อืม อืม
สำหรับหนูอะที่เครื่องอะไรที่มันขาดไม่ได้อะ คือเห็ดหอม
อืม
อย่างอื่นนะพอจะ เปลี่ยนแปลงได้หมดไส้กรอกไม่ใส่ก็ได้จะใส่เป็นหมูสับ ใส่เป็นเนื้อใส่เป็นไก่อะไรได้หมดเลยแต่สำหรับหนูอะเห็ดหอมคือไม่ใส่ไม่ได้เพราะว่ามัน เป็นรสชาติของมันจริงๆเห็ดหอมเนี่ยถ้าใครซื้อเป็นดอกเล็กๆมาจะใส่ทั้งดอกเลยก็ได้จะหั่นใหญ่ๆก็ได้แต่ว่าพอดีแม่ไม่ชอบกินเห็ด
อืม อืม
หนูก็เลยจะหั่นเป็นแค่แบบอย่างเงี้ย
อ่ะ
เนี่ยแค่อย่างเงี้ยหั่นเหมือนเวลาเขาใส่ใน
อืม
อะไรนะกระเพาะปลาแต่ว่าจะหั่นใหญ่หน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวมันหดหมด
อืม เห็ดหอมสดก็ได้เนาะ เพราะว่าคราวที่แล้วหนูใส่เห็ดหอมสด
ใช่ ถ้าส่วนตัวหนูจะชอบใส่เห็ดหอมสดมากกว่าชอบกินเห็ดหอมสดมากกว่าแต่ว่าพอดีอันนี้มันเหลือ
ที่นี่ที่บ้านเรา
ใช่ใช่
เรียกว่า ของประจำไหมเพราะแม่จะมีของแม่ตลอดไอเห็ดหอมแห้งเนี่ย
ได้ ใช่ใช่ พอดีมันมีอยู่
เออมีอยู่
ก็เลยใช้เห็ดหอม
ก็บอกแล้วว่ามั่วศาสตร์เลยงานเนี้ยแบบ
แห้งแทน ใช่ใช่
ง่าย
ครับทีนี้ก็พอต้มมาสักพักหนึ่งหนูก็จะเช็คก่อนว่ามันได้ที่อย่างวิธีเช็คก็คือ ชิมนั่นแหละร้อนนะระวัง ก็ ให้ลองกัดดูว่ามันเปื่อยโอเคยัง
โอเคยัง
อย่าให้มันเปื่อยถึงกับเละนะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาไปหุงข้าวต่อ
อ่า จ้ะ
แล้วก็ ให้มันเหลือ texture แบบ ได้เคี้ยวไว้ดีกว่าไม่งั้นมันก็จะกลืนกันไปหมดทีนี้หนูว่าได้ที่แล้ว
อ่า อ้าว
หนูก็จะเอาไอ้เม็ดแปะกล้วยเนี่ย ต้มลงไปนิดนึง
อ้าวไอ้นี่ก็ต้องต้มเหรอ
คือจริงๆที่เราซื้อมาเขาต้มมาแล้วแต่เพียงแต่ว่า
อ๋อก็นั่นน่ะดิ
หนูบอกตรงๆว่าหนูก็ไม่ได้มั่นใจในความสะอาดไงหนูก็เลย
อืม
ขอต้มน้ำเดือดสักหนึ่งรอบแล้วกันเพราะยังไงมันก็ต้องต้มอยู่แล้ว
โอเคจ้ะ ดีดี
เพราะไม่งั้นน่ะเดี๋ยวพอเราใส่ลงไปในข้าวใช่ไหมข้าวเราก็จะบูดเร็วเผื่อเรากินไม่หมดบางทีมันหนูก็เก็บไว้กินพรุ่งนี้ต่อได้อะไรเงี้ย
อืม เนี่ยไอ้ทำกินเองมันก็ดีตรงเนี้ยคือเราทำอ่ะเรามั่นใจของเราได้เลยใช่ไหมอย่างเวลาแม่ซื้อหน่อไม้มาเห็นไหมหน่อไม้แม่ก็ต้องมาต้มก่อนหนึ่งน้ำเราก็ไม่รู้อะเนาะ
ใช่ ว่าเราทำตาม อืม อืม อืมอืมอืม
มันผ่านอะไรมาบ้างอะเนาะได้อย่างน้อยเราก็สบายใจอะ
ใช่ใช่ เดี๋ยวก็รอให้น้ำเดือดอีกทีเดียวก็พอเลย
โอเค
ขั้นตอนต่อไปก็หนูจะมาอันนี้หนูต้มน้ำรอเอาไว้ก่อนนะเดี๋ยวจะทำขั้นตอนต่อไปด้วยแต่ว่าก่อนอื่นเลยหนูจะ
ครับ
มา ทอดกุนเชียง
อืม
คืออันนี้ก็แล้วแต่คน ผมจะใส่น้ำมันไปแค่แบบ นิดหน่อยพอนะ
อืม
อันนี้ก็แล้วแต่คนแต่ชอบทอดเป็นชิ้นแล้วมาหั่นหรือจะหั่นเป็นเต๋าจะหั่นเป็นอย่างนี้ได้หมดเลย รอน้ำมันร้อนสักนิดนึง แค่ต้องการทอดให้มันสุก นิดหน่อยพอ
โอเค
เพราะว่าหนูรู้สึกว่ากุนเชียงเนี่ย
อืม
เวลาทอด โดนความร้อนเนี่ย มันจะหอม
ใช่
ขึ้นมาแล้วกลิ่นมันก็จะไปอยู่ในข้าวอบแต่เมื่อกี้ตรงวัตถุดิบหนูลืมบอกไปว่ามันต้องใช้ข้าวด้วยนะแต่ว่าแค่เมนูข้าวอบก็น่าจะต้องมีข้าวแหละ
ถูก อืม อ๋อ ครับ
ถ้าไม่มีข้าวอบปั๊บเนี่ยนะ
มันจะกลายเป็น
มันจะไม่ใช่ข้าวอบเลย <laughs> ไม่มีข้าว
พอมีข้าวปุ๊บ
มันก็จะกลายเป็นข้าวอบ
แห่
อืม พอนะจบนะ
พอเถอะพอ
ไม่ต้องเอาให้เกรียมนะ
จ้า
เพราะว่าอย่างที่บอกเดี๋ยวมันไปอบในหม้อยังไงมันก็สุกแต่ว่าหนูแค่จะเจียวให้มันแบบเนี่ยมีขึ้นสีนิดๆหอมๆเห็นป่ะตอนเนี้ยหอมแล้ว
อืม อืมอืม
ปิดไฟแล้วหนูก็จะเจียวต่ออีกนิดนึง เขาเรียกว่าเจียวเปล่าวะมันไม่ใช่กระเทียม
ไม่ใช่อะ ก็เรียกว่าทอดก็ได้นะ
อืม
อืม ทอดแต่ว่าไม่ได้ให้กรอบ
ส่วนไส้กรอกเนี่ยบางคนใครอยากจะทอดก่อนก็ได้นะแต่หนูว่ามันไม่จำเป็น
เพราะ อืม เพราะจริงๆอ่ะทั้งกุนเชียงทั้งไส้กรอกอ่ะเขาสุกมาแล้วนะลูก
ใช่ใช่
ใช่เขาสุกมาแล้ว
ก็ล้างก่อน
เออ
ไส้กรอกก็ล้างก่อนถ้าไม่มั่นใจ
อุ้ยแม่ล้างเรียบร้อยแล้วลูก
อืม
ล้างผึ่งแล้วก็หั่น
โอเคผมก็จะพัก กุนเชียงเอาไว้
ขั้นตอนต่อไป
ก็จะมาเริ่มทำน้ำแกง
โอเค
น้ำที่ใช้หุงข้าว
อืม
คืออย่างนี้นะ วิธีของหนูเนี่ยมันก็คือการหุงข้าวแบบปกติแหละเราใช้น้ำในการหุงข้าวเท่าไหร่เราก็ใช้ตวงน้ำไปเท่านั้นเลย
อืม จ้ะ
ลดปริมาณจากที่เราใช้ปกติไปแค่นิดเดียวเพราะเดี๋ยวมันจะมีเครื่องปรุงเติมเข้าไปอีกไง
อืม
เวลาพอหุงออกมามันก็จะได้ข้าวที่ นิ่มกำลังดีตามที่เราต้องการ อย่างวันเนี้ยเราใช้ข้าว4 ถ้วยตวงของเรา
อืม
น้ำมันจะประมาณ1 ลิตร แต่ละบ้านก็อาจจะไม่เท่ากันแล้วก็แล้วแต่ข้าวที่ใช้ด้วย
ใช่ เออ
ข้าว
ข้าว
หอมมะลิ
ข้าวบ้านใครบ้านมันแล้วกัน
ข้าว ข้าวแต่ละยี่ห้อนะ
อืม
แล้วก็ อันนี้แนะนำส่วนตัว ข้าวที่หนูลองมาสำหรับหนูนะหนูว่าข้าวญี่ปุ่น เอามาทำไอ้นี่แล้วอร่อยที่สุด
เหรอ
ใช่มันจะมีความเหนียวหนึบหนับ
อืม
แต่ว่าพอดีแม่ไม่ชอบกินทั้งข้าวหอมมะลิทั้งข้าวญี่ปุ่นเลย
อืมความรู้สึกมันนิ่ม
หนูก็เลยจะไม่ใช้จะใช้ข้าว เรียกอะไรนะข้าวสารธรรมดาเนี่ย
ข้าวธรรมดาเนี่ยแหละลูก
ครับ โอเคก็จะเริ่มปรุงกันเลย น้ำแกงเนี่ย มันจะไม่เหมือนน้ำแกงจืดนะ
จ้ะ
เพราะว่า คือมันจะไม่ใช่รสชาติกลมกล่อมอย่างนั้นรสมันต้องจัดเลยมันจะค่อนข้างอะตอนชิมเนี่ยรสชาติจะออกเค็มเลยอ่ะเอาเค็มไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวไปใส่ข้าวปุ๊บมันจะจืด
อืม อืม ใช่สิ
อ่ะ
เดี๋ยวเราต้องใส่อะไรอีกตั้งเยอะเนี่ย
พอน้ำเริ่มได้แล้วหนูจะใส่เห็ดหอมลงไปก่อนเพราะว่าให้กลิ่นเห็ดหอมมันออก
โอเค
ขั้นตอนนี้นี่ใครจะใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยนี่ได้เลยนะตามสบายเลยแต่ว่าหนูขี้เกียจตำ ก็ได้มาแล้วนะครับรากผักชีที่แม่ทำเอาไว้
อ่า เป็นไงหอมไหม
หอมหอมมากเลยอันนี้ไม่รู้นะว่ามันมีแต่พอรู้ว่าพ่อเป็นคนตำเนี่ยหนูก็ต้องระวังเรื่องพริกไทยหน่อยเพราะว่าพ่อเขา
ใช่พ่อหนักพริกไทย
หนักพริกไทยมากแต่อันนี้ไม่เป็นไร
จัดจัดที่ดี
ต้องจัดจัด
ใช่
ใส่เท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยชิม แบบ
อือหือ
แล้วหนู
หอม
ก็จะตามด้วย ผงปรุงรสที่เราใช้ประจำ บ้านไหนใช้ผงนัวก็ใส่ผงนัวเข้าไปเลยนะตามสบาย
โอ้ยกลิ่นเห็ดหอมกับกลิ่น กระเทียมพริกไทยนี่มันหอมสุดยอดเลยว่ะ
อืม
นี่จริงๆถ้ามีแค่นี้นะ
อืม
หนูใส่หมูสับเข้าไปแม่ราดข้าวกินข้าวต้มได้เลยเนี่ย
เออก็มันก็คือน้ำแกงจืดนั่นแหละแต่แค่เดี๋ยวแม่ดูมันจะเข้มแบบเข้มน้ำจะดำเลยอ่ะเพราะไม่งั้นนะเอาไปใส่ข้าวแล้วไม่สวย อื้อหือ พริกไทยใช้ได้เลย ก็ต่อไปก็จะเป็น ซอสหอย
ครับ ของคู่ครัวจริง
นะ อันนี้ในความรู้สึกผมว่าซอสหอยเนี่ยมันเป็น เครื่องปรุงรสเค็มในครัวที่มันรู้สึกกลมกล่อม
อืม
แล้วมันหนูว่ามันเข้ากับทั้ง อาหาร แบบยังไงอะอาหารไทยและอาหารจีนอะ
จริง
คือเรามาทำอาหารไทยๆอย่างพวกผัดกะเพราพวกแกงจืดพวกอะไรเงี้ยหนูว่าใส่ไปอะมันกลมกล่อมมากเลยนะหรือเราจะเป็นแบบเวลาเราทำประเภทพะโล้ขาหมู
ใช่ โอ้ยใส่เลย
อย่างเงี้ยมัน ก็เข้ากันอีกอะ แล้วก็ต่อไปก็ตามด้วยนี่ซอสปรุงรส
อืม
บอกเมนูนี้จะค่อนข้างหนักเค็มนะตอนที่ชิมเป็นน้ำเนี่ยเพราะว่า
อืม
เดี๋ยวพอมันเอาไปหุงกับข้าวแล้วมัน่จะจืด
ใช ทั้งข้าวแล้วก็เครื่องอีกตั้งเยอะเลยเนี่ย
ใช่
เพราะถ้าไม่จัดปุ๊บเนี่ยข้าวมันจะจืดอย่างเดียว
ใช่ใช่เคยทำครั้งหนึ่งแบบ ชิมแล้วรู้สึกว่าเออรสชาติกำลังอร่อยเลยเค็มกว่าแกงจืดธรรมดานิดหน่อยพอไปใส่ข้าวข้าวจืดเลย แต่ก็ไม่เป็นไรอีกเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะกินกับพวก บางคนก็อาจจะมีแบบน้ำปลาพริกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่บางคนหรอกแม่นี่แหละ แม่เนี่ยตัวชอบเลยแม่กับพ่อเนี่ยตัวชอบเลยน้ำปลาพริกเนี่ย
อืม แล้วก็จะตามด้วยซีอิ๊วดำนิดหน่อยเพื่อเพิ่มสีสันเพราะเห็นน้ำมันดำๆอย่างเงี้ยนะ
จ้า อืม
พอสุดท้ายอ่ะพอเอาไปใส่กับข้าวนะมันจะแทบ สีแบบจืดเลยเพราะฉะนั้นน้ำก็จะต้องดำ ค่อนข้างจะเข้ม น้ำอ่ะสีมันจะออกคล้ายๆพวก
น้ำพะโล้
น้ำ น้ำมะโล้น้ำแกงก๋วยเตี๋ยวเข้มๆอ่ะ อ่า หนูจะไม่ใส่น้ำตาลลงไปตัดเพราะว่ามันมีกุนเชียงแต่มันจะมีรสหวานตัดอยู่แล้ว
อืม
ชิมอีกที อืม ความเข้มข้นได้แล้ว อันนี้สุดท้ายก่อนจะเสร็จ เดี๋ยวอันนี้ก่อนเดี๋ยวหนูจะใส่แครอทลงไปเลยนะเพราะว่ามันจะได้สุกจากในนี้ไปนิดหน่อย
จ้ะ อืม
แล้วเดี๋ยวพอตอนเอาไปหุงมันจะได้ออกมาสุกพอดี ไม่งั้นบางทีมันไม่ค่อยสุก ก็อันนี้สุดท้ายแค่เป็น น้ำมันงาเพิ่มความหอม
โอ้โห สารพัดหอมเลยเนี่ย
ใช่ใช่
โหนี่
รสชาติจะออกกึ่งกึ่งพวกอาหารจีนนะ
เออ
อ่าพอ
นี่ถ้ากลิ่นมันเข้ามาในกล้องได้นะโอ้โหย
หอมมากเลยนะ อันเนี้ยทำเสร็จออกมาเนี่ยจริงๆอ่ะหนูว่ารสชาติมันคล้ายๆนี่ บะจ่าง
ใช่
แต่ว่าพอดีแม่ไม่ชอบกินบะจ่างไงผมก็เลยแบบทำเป็นแบบนี้ให้กิน
อืมไม่กิน ไม่กินไม่เป็น
โอเคหนูว่าได้ละก็ปิดไฟแล้วอย่าไปหุงข้าวกัน
โอเค ได้เลย
ทีนี้ก็จะมาถึงขั้นตอนเกือบจะสุดท้ายแล้วก็คือหุงข้าวแล้ว
ครับ จ้ะ
อันนี้เป็นข้าวที่ซาวไว้เรียบร้อย
จ้ะ
หนูก็จะเริ่มจากใส่กระเทียมลงไปก่อนจริงๆตอนนี้เทลงไปเลยก็ได้อยากใส่อะไรก็ใส่แต่ว่าแค่หนูจะชอบเรียงให้มันเป็นชั้น
เออ ตามด้วย
แล้วก็นี่ถั่วกับ
สารพัดถั่ว
จริงๆหนูเคยทำเป็นเวอร์ชั่นถั่ว5สีด้วยนะ
จำได้
มีถั่วขาวถั่วเขียวถั่วเหลืองถั่วแดงถั่วดำอะไรเงี้ยแต่ว่ามันหมดไปแล้วมันเหลือแค่ถั่วแดงกับถั่วดำที่หนูมีติดเอาไว้ทำขนมอยู่แล้วไง
ก็ ก็อย่างที่บอกไงว่า มีอะไรก็ใส่
แล้วก็ตามด้วยข้าวโพด
ข้าวโพด วันนี้รู้สึกจะหนักไปทางเหลืองนะหนูว่าไหม
สีเขียวอ่ะหายากในความรู้สึกหนูนะอันนี้ก็จะเป็น
ถั่วลันเตาไง
กุนเชียง ถั่วลันเตาอ่ะ
ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งใส่ถั่วลันเตา
ใช่แต่ถั่วลันเตาความรู้สึกว่ามันเละเร็วพอขวาข้าวจะสุกเนี่ยมันเละไปหมดแล้ว
อืม จ้ะ กุนเชียงเสร็จตามด้วย
ไส้กรอก
ไส้กรอก
ถ้าสมมติว่าใครอยากใส่เนื้อสัตว์นะพวกไส้กรอกไอ้ไม่ใช่พวกไส้กรอกหมูสามชั้นสไลด์อย่างเงี้ยอย่างที่หนูบอกมันจะ
อืม
work มากก็ให้เอาลงไป เหมือน ผัดในกระทะให้มันพอสุก
เหมือนอย่างทำไอ้กุนเชียง
คล้ายๆกุนเชียงเอาให้มันแบบพอสุกนิดหน่อยแล้วก็อาจจะปรุงรสมันนิดหน่อยได้
จ้า
ก็อันนี้เป็นน้ำแกงที่เราทำเอาไว้ ก็เทลงไปเลย
ว้าว
นี่จะ กลัวมันจะล้นก็เลยตักลง เดี๋ยวทุกอย่างมันไปรวมกัน ในหม้อข้าวแล้วเดี๋ยวมันก็จะสุกเอง
อร่อยยังไม่รู้อ่ะแต่ตอนนี้หอมมาก
ครับ อ่ะไปหุงกันเลย
ไป
อ่ะเรียบร้อยก็กดหุงเรียบร้อย
รอ
ก็ทีนี้รอข้าวสุก
A few moments later.
แล้วตอนนี้ข้าวก็สุกเรียบร้อยแล้วครับมาดูกัน อ้าว เดี๋ยวรอให้มันระอุสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะคุยข้าวขึ้นมานะตอนนี้ข้างหน้านี่เต็มไปด้วยเครื่องเลยแม่เห็นไหม นี่
ว้าว
นี่
อุ้ยน่ากินจัง
เดี๋ยวไปจัดใส่จานกันเนาะ
ได้เลย
โอเคก็มาได้เวลากินกันเลยนะ
ครับ
ครับ
อุ้ยนะโอ้โห น่ากินสุด
ใช่จะมีไข่ต้มจะมีไข่ดาวจะมีแกงจืดอะไรแล้วแต่ชอบเลยนะ
อืม
ได้หมด
เดี๋ยวแม่ขอจกก่อนยังไม่ต้อง จริงๆไม่ต้องมี น้ำปลาพริกก็ได้เพราะว่ามันอร่อยในตัวมันอร่อยในตัวอยู่แล้ว
แต่มีหน่อยก็ดีนะ แต่ว่ามันจะไม่มีความเผ็ดเลยไงถ้าคนชอบกินเผ็ดมันก็จะไม่มี
อันนั้นมันก็จริงเพราะแม่ชอบเผ็ดๆสักหน่อย
อืม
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 อันนี้เรียกว่าเมนูสุขภาพได้ไหม
อืม
ก็มันมีธัญพืชเยอะ มันมีธัญพืชเยอะนะ
มันก็ไม่ถึงขั้นเป็นเมนูสุขภาพแต่หมายว่ามันเป็น
อืม
หนึ่งจานครบอ่ะ
อืม
มีเนื้อสัตว์มีผักมีธัญพืชอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วแต่เราอยากจะใส่อะไรได้หมดเลย
อืม อร่อยอ่ะ
สมมติแบบเวลาไปทำงานอย่างเงี้ยนะเราก็
อืม
ทำไว้เราตักแค่ใส่กล่องเนี่ยเช้าเวฟเอาไปกินได้เลย
อืม อืมแม่ว่าโอเค
ใช่เป็นเมนูที่ทำไม่ยากนะทำจริงๆก็แป๊บเดียวเอง
ใช่
นานตอนรอข้าวสุก
เออจริงๆนะเพราะว่าตอนนี้ช่วงที่หนู
อืม แต่แล้วถ้าทำจริงๆอ่ะเราไม่ได้คุยกันอ่ะมันจะยิ่งเร็วกว่านี้นี่ทำไปคุยไป
ทำน้องทำอะไร อืม
ครับก็
อร่อย
เทปิดรายการก่อน
จ้ะฮะ
ปิดรายการก่อน
ต้องห้ามแม่ทุกรอบเลยเหรอ
<laughs> เดี๋ยวค่อยไปกินกันจริงจัง
อืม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 
โอเคก็วันนี้ก็นำเสนอหนึ่งเมนูเรียกว่าเมนูประจำบ้านอย่างที่บอกนะ
ได้
ก็ใครอยากจะไปดัดแปลงใส่อะไรที่ชอบยังไงไม่ชอบกุนเชียงไม่ต้องใส่ไม่ชอบถั่วก็ไม่ต้องใส่
อืม อืม
ชอบผักอะไรใส่ได้หมดเนี่ยแตงกวาเอามากินคู่อย่างนี้ก็อร่อยดี
อืม อร่อยจ้ะ
โอเค ก็ถ้าใครชอบก็ขอฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คราวหน้า คราวหน้าน่าจะเป็นต้องเป็นแม่ทำบ้างเนาะ
ใช่
โอเค
ต้องคิวแม่แล้วล่ะ
งั้น วันนี้ก็บ๊ายบาย
บ๊ายบายกินต่อแล้วนะ
ครับ